มาชมบรรยากาศตลาดรถฝนตกอีกแล้วทุกคน วันจันทร์ที่ 10บรรยากาศตลาดรถกม.1ฝนตกครับทุกคน ฝนเอ้ยฝนตก เดือนพฤศจิกา 2025บรรยากาศตลาดรถ นึกว่าหมดฝนแล้วยังไม่หมดฝนทุกคน ด้านหลังทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกมาแล้วตกมาแล้ว ฝนตกทั่วประเทศไทยไหมครับทุกคน คอมเมนต์มาบอกด้วยครับที่นี่รามอินทรากม.1ครับทุกคน ฝนเอ้ยฝนตก นึกว่าหมดฝนแล้วยังไม่หมดฝนอีก ต้นมะพร้าวโดนฝนโตไวมากเลยทุกคน ตอนเที่ยง บรรยากาศตอนเที่ยงทุกคน มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อัปเดตบรรยากาศตลาดรถ กม.1